อ่ะพรีเซนเตอร์คนแรกของศุภาลัยค่ะ
ค่ะ พรีเซนเตอร์คนแรกของโครงการหมู่บ้านศุภาลัยนะคะ อวดไหม
เออ
เออเป็นความภูมิใจ
เออ
คนไทยคนแรก
คนไทยคนแรกเลย สาธุ เพราะว่าโครงการนี้ก็คืออย่างชื่อคอนเซปต์เขาคือ Standard ดี Quality เดียวกันทุกหลังทั่วประเทศนะคะ ไม่ว่าจะอยู่จังหวัดไหนหรือภาคไหนคือเขาดีจริงๆค่ะ
อืม
คือจากไวรัลนั้นทำให้เราได้พรีเซนเตอร์ตัวนี้
จากที่เราสัมกันวันนั้น
ใช่ไหมเออ อันนี้เรื่องจริงใช่ไหมที่พูดไว้เออ
ก็คือ ใช่ ก็ก็ที่เขาบอกอะที่ที่เป็นคลิปวิดีโอตอนนั้นนะคะ ที่พี่ๆสัมภาษณ์กันอะ
เออ
เจ๊ว่าหวาใดๆก็คือได้เลยได้พรีเซนเตอร์เลย
เออ
เรียกว่าเป็นเจ้าแม่มีมจนได้พรีเซนเตอร์
ค่ะสาธุ
<chuckles>
โอ้อืมนั่นแหละ
ค่ะ
เคยคิดไหมตอนพูดออกไปแล้วแบบเฮ้ยจากประโยคนั้นประโยคเดียวแล้วแบบอะไรเขาสนใจเราว่าแบบเราเหมาะกับเขาอะไรอย่างงี้
ทุกครั้งที่พูด
เออ
ไม่ได้คิดอะไรเลยครับ
เออ
แต่ดีใจค่ะที่ที่แบบว่า เออคำพูดของเราทำให้คุณลูกค้าสนใจ
เออ
ต่อไปนี้เราจะขยันสร้างมีมเพิ่มมากขึ้นไหมคะ
เอาจริงๆทุกวันอ่ะก็ไม่ได้คิดว่าจะสร้าง
เออ
ก็ไม่คิดมันจะเป็นมีมแต่
มันเป็นความบังเอิญ
มาเอง
มันเป็นมันเป็นความเรา ความเราเอยอะไรเอยมันก็เลยแบบส่งผลให้เป็นแบบนั้น
เออ
อืม
อย่างตัวโฆษณาเราได้โชว์ skill การพูดสี่ภาษาหรือยัง
โอ้โห กว่าจะได้
เออ
เป็นแบบเหนือสุพรรณบ้างใต้สุพรรณบ้าง
อ่า
แต่ภาษาอีสานอ่ะยังพอไปได้อะไรเงี้ย
เออฝึกซ้อมนานไหมโบ
เออ
ก็ก็นานอยู่นะ
เออ
แต่คือด้วยความที่เราไม่ให้เจ้าของภาษาโดยแท้อย่างเงี้ยค่ะ ก็คือพูดได้ประมาณนี้ก็คือพี่ๆเขาก็
ละ
อ่าอ่าอ่าอารุ่มอร่วยอืม
อ่า ให้พูดถึงขายของหน่อยศุภาลัยดียังไงบ้างคะ
ครับ ตอบโจทย์ทุกข้อค่ะทุกคนแล้วก็อย่างที่คุยกันอวดกันไปคืออย่างถ้าสมมุติว่าในโซนราคาเดียวกันอย่างเงี้ยค่ะเขาให้สมมติสามสิบอย่างเงี้ยที่นี่ก็จะให้สามห้า
อืม
คือยังไงก็จะดีกว่ามากกว่าทุกอย่างคุณภาพเป๊ะกว่าแน่นอนค่ะ
อืม บริการดีทุกระดับ
ประทับใจ
อืม
ค่ะ
ถ้าใครสนใจก็ติดต่อได้
ใช่ถ้าใครสนใจที่จะกำลังหาบ้านดูบ้านกันอยู่หรือว่าเอ่อหาบ้านหลังที่สองใดๆนะคะ
อ่า
ก็คือมาดูของโครงการศุภาลัยได้เลยค่ะ
อ่า
ไม่ว่าจะเป็นบ้านหรือคอนโดได้เลยนะคะ
เรียกว่าคืออยู่สบายแน่นอน
แน่นอนค่ะอยู่สบาย เพราะว่าโล่งโปร่งสบายและที่สำคัญ ไม่ว่าจะหน้าหนาวหน้าร้อนหน้าอะไรก็ตามลมเขา flow ค่ะ เพราะว่าเขาดูทิศทางลมให้เราเรียบร้อยแล้ว
อืม โอเค
อ่ะถามเรื่องที่อยากถาม
ล่าสุดเอามา
คู่หวานกันไปเลยเที่ยวเมืองนอกเมืองนอกนิวยอร์กฮิว
เออ
เป็นเป็นทริปทริปการทำงานทริปคอร์สค่ะ
ใจ ค่ะ
ของทางแบรนด์คอร์สเขาได้เชิญเราไปให้ร่วมงานที่ New York Fashion Week ค่ะ
อ่า
ก็เลยถือโอกาสได้เที่ยวสองด้วยกันเลยหรือว่ายังไง
ไปเที่ยวก่อนค่ะ ขอเที่ยวสักสองสามวัน ก็ได้ ได้ไปนอนหลับให้เต็มอิ่มเต็มปอด
ไม่นอนหลับเออ
อ่า
เพราะว่านั่งเครื่องก็ชั่วโมง เอ๊ย ไม่ หนึ่งวันเนาะ หนึ่งวันแล้ว
เออ
อะไรเงี้ย เออ หลายชั่วโมงอะ ก็รู้สึก เออ ไปนอนให้เต็มอิ่ม พร้อมทำงาน
คือมันมัน มันเป็นงานแบบติดต่อคู่หรือว่ายังไง
งานติดต่อคู่อะค่ะ เป็นงานงาน
อ๋อ อ่า
งานแรก ๆ เลยมั้งที่ได้มีโอกาสไปต่างประเทศด้วยกัน
อืมหลายคนก็เลยแซวว่าแบบโอ๊ยภาพถ่ายคู่มาก็พรีเวดดิ้งหรือเปล่า
สนุกดี
เอ
เออ
เนี่ย
อ
เดินจูงมือเดิน
อ่า
เออ
จูงมือกันเก่ง
รูปสวยมากอ่ะ
อย่า อย่าพูดวางยาไว้เยอะ เผื่อมัน อา ลงเอยอะไรยังไงแบบเออ
เออ คือยังเออ
แต่เห็นคนแซวเยอะไหมคะแบบอะไร
ค่อนข้างเยอะค่ะว่าแบบรูปน่ารัก เหมือนเลย
เออ
ใช่หรือเปล่า อะไรอย่างเงี้ยบอก
ใช่หรือเปล่า
ไม่ใช่ไม่ใช่หรือเปล่า
แล้วใช่ไหมเออ <laughs>
ยัง ยังค่ะ อีก อีกนาน
เออ
แล้วพอเราดูเองเรารู้สึกไหมว่าเออมันก็น่าแซวนะไอ้คู่เราเนี่ยมันจะหวานอะไรขนาดนี้
เออ
มันรู้อยู่แล้ว เพราะเรารู้อยู่แล้วว่ามัน
รู้อยู่แล้วว่าน่ารักเนี่ย
มันน่าร
เอัอ
ก มัน มันน่าแตะ มันน่า เออ
อันนี้คือชมช่างภาพหรือว่าชมอะไรต้องชมฝีมือช่างภาพไหมใครถ่าย
ช่างภาพก็ส่วนหนึ่งคู่เราก็ส่วนใหญ่
เออ
เออ
อ่า
ท้อเลย
ทริปนี้ไม่มีอุปสรรคอะไรใดๆใช่ไหม
ไม่ ไม่มีค่ะ ทริปนี้ไม่มีมีแค่อากาศที่ร้อนมาก
ทำไม ทำบุญมาดีเหรอทีเนี้ย
โอ้โฮ น่าจะโดนไปเยอะ ทริปที่แล้วน่าจะโดนไปหนักอยู่ ทริปนี้ก็เลยค่อนข้างจะโอเคหน่อยค่ะ อืม
ทริปนี้มีแฮชแท็กไหมคะคู่กันเนี่ยนอกจากความหวานแล้ว
เรื่อง
แฮชแท็กเหรอคะ?
เอออยากให้อะไรเขาอยากให้อะไรพี่อเล็กไหมทริปเนี้ย
ไม่มี ก็แบบน่ารัก เขาคือความสดใส
เอ
เออ
เออ
อ
เติมเต็มวันที่อับจน
เรื่องรูป เรื่องวิดีโอเราเป็นคน ครีเอต เองไหมคะว่าอยากได้ภาพแบบนี้ ๆ ๆ
เอ่อ ตอนแรก ๆ ไม่อะค่ะ หลัง ๆ เริ่มขอเพราะว่าการถ่ายภาพพี่
เฮ้ย
ๆ เขาก็ เออ แบบถ่ายออกมาสวย อะไรเงี้ย เราก็มาขอแบบนิดหนึ่งได้ไหม ขอ เออ หนูว่าถ้า ถ้าเป็นแบบ reference ประมาณนี้น่าจะดี น่าจะเหมาะกับนิวยอร์ก อะไรอย่างเงี้ย
ต้องนั่งตักกัน ต้องกินไอศกรีม ต้องเออ
เออ อันนี้เราขอเลยหรือเปล่า
อ๋อ ก็ พูดได้เหรอพี่จี้
เออ
เออ
ไม่ มันเป็น reference แหละค่ะ ให้มันดูแบบมีอะไรมากขึ้น เพราะถ้ายืนโพสเฉย ๆ อะ น่าจะเห็นกันบ่อยแล้ว อะไรเงี้ย อืม หาอะไรใหม่ ๆ ทำบ้าง สายตาหันกล้องไปหาเลยไหมเนี่ย
เออ
ช่วงนี้คนก็จะแซวบอกโอโบสวยเปล่งปลั่งเป็นพิเศษ
ค่ะ ฮะ <chuckles> ไม่ถึงขนาดนั้นนะคะ แต่ก็ขอบคุณนะคะที่ชม ชมมาอีกชอบ ชอบมาก
เออ
ๆ แม่ชมมาอีกเร็วชอบ <chuckles> ชอบแบบปวด
ชอบเป็นคนฉีดยาใช่ไหม
เออ
โพก อะไรเงี้ย ชอบมาก
เออพี่อเล็กเขามีชมไหม
มีค่ะ ต้องชมบ้างแหละเออ
เออส่วนใหญ่เขาชมว่าอะไร
ส่วนใหญ่หลัก ๆ เขาจะชมอาหารว่าสวย แล้วก็ค่อยมาชมเราว่าเออ
เออ
วันนี้สวยนะเออ เพิ่งนึกได้
เออ เออ
แต่ก็ชม แต่จะไม่ค่อยชมเยอะเท่ากับชมอาหารค่ะ
อ่าเอาวันเกิดอเล็ก
อื ม
ค่ะ
เราก็เป็นคลิปเลยเนาะ
ให้เป็นคลิป จริง ๆ ก็ให้ทุกปี พยายามแบบเก็บ เก็บ เอ่อ ความน่ารักของอาเล็กมาให้ ใช่ เพราะว่าหลาย ๆ คนจะมองว่าเขาแบบ อาจจะดูหยิ่งบ้าง อาจจะดูแบบ เออดูเป็นหนุ่มตี๋ที่แบบนิ่งๆอะไรเงี้ย keep cool อะไรเงี้ย
นี่นะหญิง
แต่คือเขาไม่หยิ่งหรอก เขาแค่ตาชั้นเดียวทุกคน
เออ
บางทีเขาก็เออใส่สายตาสั้นอะไรเงี้ยมองไม่ค่อยเห็น
มองไม่เห็นบ้าง
ด้านข้างไม่เห็น เพราะว่าเป็นเรื่องปกติคนใส่แว่น
อ่
อืม
คนใส่แว่นก็จะเห็นแค่หน้าตรงข้างๆแกก็จะเบลอๆนิดนึง
า
เราก็เลยแบบอ่ะให้คนได้เห็นมุมอะไรที่มันน่ารักนิดนึงค่ะ
เราอยู่
นอกจากมุม
แซวนะพี่เล็ก
เออ
นอกจากมุมน่ารักแล้วแล้วเรายังมีของขวัญพิเศษอะไรให้คะปีนี้
มีค่ะ มีมีให้แต่ขออุบไว้ก่อนเป็นความลับ
เออมันเป็น มันมันคือยังไงมันบอกไม่ได้เลยเหรอ
เลย
ถ้าพี่
เออ
มันก็เป็นเครื่องประดับค่ะ เครื่องประดับชนิดหนึ่งที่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 เขาชอบอะไรเงี้ยเออ
ส่วนไหนคะส่วนไหน
แหวน
อ่า
อ่าเป็น
เอ
อย่างเงี้ยนิ้วนิ้ว
แหวนแทนใจเป็นแหวนแทน
อก็
เออ
ใจอย่างนี้เลยไหมคะ
เออ
ก็พูดไป
อ่าก็พูดมาสิก็พูดมา
ก็ขอผู้ชายมั่นเออ
ไม่ มันไม่ได้เป็นแหวนแทนใจ มันเป็นแหวนที่เอ่อให้ให้เพราะว่าเป็นวันเกิดแหละ แค่นั้น
อ่า โอเคเขาก็ขอผู้ชายมั่นไปเลยสิคะ
เขารู้ว่าเขาชอบ
เออ
บ้า
<chuckles> ใส่นิ้วนางข้างซ้าย
ไม่ใช่
ไม่ใช่ไม่ใช่เนาะ
ใส่นิ้วไหนได้ก็ใส่ เพราะว่าจริงๆแล้วพี่เขาสามนิ้วอะเท่ากัน อยู่ที่ว่าเขาจะเลือกใส่นิ้วไหนก็แล้วแต่
อืม
ใช่
อันนี้ถือว่าเซอร์ไพรส์เขาไหมคะหรือว่าเขาก็รู้อยู่แล้วหรือยังไงบอกกันรู้กันไว้อยู่แล้ว
น่าจะน่าจะรู้นิดนึงค่ะ เพราะว่าโบของขวัญก็ไม่มีอะไรมากก็คงเป็นพวกจิวเวลรี่
อ๋อ
เพราะว่าของกินเขาก็น่าจะหาได้ดีกว่าเรา
อ่าฮะ
ก็เลยให้เขานั่นแหละค่ะ เป็นอะไรที่ที่แบบเราชอบให้เขาด้วย
แล้วเขาใส่ติดตัวตั้งแต่วันที่ให้ตลอดเลยไหมหรือว่ายังสังเกตไหม
ก็ก็พยายามใส่แหละอืมพยายามไม่ลืม นางก็บอกอุ้ยมันเข้ากับวงอื่นเนาะอะไรเงี้ยทั้งๆที่เราดูแล้วก็ไม่ได้เข้า <laughs> เอาใจเอาใจ
อ่าเอาใจเราเอาใจเราอย่างนี้
เอาใจนิดนึงช่วงแรก
แต่พี่อะไรเขาก็เข้ามาแคปชั่นดีๆต่อใจเนาะเป็นความสดใส
เออ
ขอบคุณที่เข้าไปเป็นความสดใสในชีวิต
มันก็มันก็ใช่อยู่แล้วแหละ
เออ
เรามันเป็นคนสดใสน่ารักอะไรอย่างเงี้ย
แหม
ก็เป็นความมั่นใจเออ
เออ
แล้วคนก็จะคอมเมนต์ว่าหมั่นไส้มันหวะอะไรเงี้ยหนูเป็นอย่างนี้แหละค่ะทุกคน
เออมีเบลล่ามาคอมเมนต์ด้วยนะ
ฮะ
เออ
ได้ ขอบคุณค่ะพี่เบล พี่เบลก็แซวเมื่อไหร่พี่เบลจะมี เออ
เออ
ว่าแซวแต่น้องๆจะได้แซวกลับบ้าง
ก็เรียกว่าเป็นความสดใสซึ่งกันและกันระหว่างเรากับพี่อเล็กอย่างนี้ใช่ไหม
ก็คือเติมเต็มวันที่อับจนของกันและกัน
ที่แบบคน
เออบางคนก็จะแซวว่าคู่เราศีลเสมอกันทานกันทุกอย่าง
ที่เสมอกัน หลังๆอะเริ่มทันกันมากขึ้นนะคะแต่ก่อนพี่เล็กจะไม่ค่อยทันเดี๋ยวนี้เริ่มเริ่มแบบ เริ่มไม่ห้าม
อ่า
เริ่มส่งเสริม
อืม
เริ่มแบบเฮ้ยมันเสมอกันเกินไปแล้ว
อ่
เออ
มันต้องมีคนใดคนหนึ่งแบบ
า คอยดึงบ้าง
คอยดึงบ้าง ก็คงเป็นเราที่ต้องดึง
อ่า
เออมันมันเรื่องอะไรที่แบบเฮ้ยไม่ห้ามละอย่างเงี้ยเออ
ก็ ก็ไปพิพิธภัณฑ์น่ะพี่ อย่างในคลิปที่ถ่ายกันมาล่าสุดอะเขาเขาทำเป็นแบบเห็นเอออัศวินขี่ม้าเนาะในชุดเกราะอะไรเงี้ยเขาก็บอกว่านี่ถ้าพี่อยู่ในยุคนั้นนะ พวกเนี้ยฆ่าพี่ไม่ตายหรอก
<laughs>
เพราะว่าเพราะว่าพี่จะหลบปุ๊บมันยิงมาพี่ลุกปุ๊บปุ๊บบอกก็อ๋อ
เออ
อ่าดีค่ะ
เออ
ดี
ได้หัวเราะ เออ เอา เอา หัวเราะเปล่า
<chuckles>
เรา
หัวเราะเปล่า?
อย่างเงี้ย
ก็คือส่งส่งเสริมเข้าไปอย่างนี้
ก็หัวเราะแบบอย่างเงี้ยหัวเราะอ่ะ
ให้สบายใจให้สบายใจ
แห้ง
แสดงเราก็เป็นฝ่าย
อย่างเงี้ย
support ที่ดี
support แต่ว่าเขาเห็นว่าเรายิ้มแบบนี้เขาก็รู้แล้วแหละว่า
ๆเออแห้งๆละ
อ๋อ
อ๋อ
แปลก
เออหยุดดี
<laughs>
หยุดเถอะหยุดเถอะอะไรอย่างนี้
กว่า <chuckles> ก็เป็นเด็กกันไปค่ะอยู่ด้วยกันก็เป็นเด็กน่ารัก
อืมปีนี้มีอะไรแบบว่าเติมเต็มใจเป็นพิเศษไหมคะปีนี้ เออ
ก็น่าจะเป็นงานคู่ที่เติมเต็มมากๆรู้สึกแบบ
เออ
happy ที่ได้ทำงานด้วยกันมากขึ้นนะคะ
เออ
มันมันสนุกแหละเวลาอยู่ด้วยกันนะมันต่างคนต่างสบายใจมีคนที่ไว้ใจทั้งคู่ได้ว่าแบบโอเคถ้ามันเกิดอะไรขึ้นนะตรงนั้นเขาจะช่วยหรือว่าเกิดเออเริ่มไม่สวยลิปติดฟันอะไรเงี้ยเขาก็จะบอกให้มีปะ
<laughs> อ่าแสดงว่างานคู่ติดต่อเข้ามาเยอะมากๆเลย
ไม่มี เออ
จริงๆมีค่อนข้างเยอะค่ะแต่ว่า คิวงานเราก็เยอะมากๆเหมือนกัน ก็ก็จะต้องขอโทษทุกคนด้วยนะคะถ้าแบบเช็คคิวมาแล้วมันไม่ได้อะไรเงี้ยเออ
จะมีโอกาส
หนูอยากไปจริงๆค่ะทุกคน
เออ
วิเธอเธอไปดูดวงกันมาคู่เธอพากันปังหรือเปล่า
จะมีโอกาส
เอาชิปลิปติดฟัน
เดี๋ยว
เธอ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 
ไม่ติดเดี๋ยว
โอเค
ไปเช็คดวงกันมาคู่เธอแบบพากันปังพากันรุ่งโรจน์อะไรอย่างนี้หรือเปล่า
เออ
เออเดี๋ยวต้องเช็คบ้างละพอแม่พูดก็เออนะก็น่าเช็คเนาะ
อ่า
เออ
แต่ก็น่าจะพาไปในทางที่ดีมากขึ้นค่ะพอรู้จักกันพากันไปหาความเจริญเจริญเลย โอ้โห
เออ มันยังไงอะแปลกๆละ
ไม่ไม่แปลกหรอกมันมันเป็นอย่างเงี้ยแหละค่ะถ้ามันจะมีคู่ที่แบบพากันส่งเสริมในทางที่ดีอะไรเงี้ย
เออซึ่งคู่เราก็เป็นอย่างนั้นแหละ
คู่เราเป็นอย่างนั้นสาธุรับไว้ก่อน
โอเค เออ แต่แต่เคยแต่ไม่เคยดูดวงคู่กันใช่ไหม
ไม่ไม่กล้าครับ
เออ
กลัวแบบลงเอยแบบว้าว ไม่ไม่ได้ดั่งใจอะไรเงี้ยเออเราก็จะพยายามเลือกดูอันที่แบบอ่ะตรงใจเราเออถ้าไหนตรงใจโอเครับ รับดวงแต่อันไหนไม่ตรงใจว้ายไม่ใช่ไม่ใช่คนนี้ไม่แม่น
อาผลักภาระไปที่หมอดูแทน
อืม ไปที่หมอดูค่ะ <chuckles>
พอได้พอได้ทำงานร่วมกันมันแรกๆมันมีความเกร็งหรือว่าอะไรไหมหรือว่าเข้าขากันได้แบบ enjoy เลย
งานแรกที่ทำด้วยกันน่ะหนูว่าเกร็งทั้งคู่เพราะว่ามันไม่รู้จะต้องทำตัวยังไงอะไรเงี้ยกลัวจะแบบมากไปหรือว่าเอ๊ะถ้าน้อยไปเขาจะคิดว่าเราไม่ไม่ได้คุยกันแล้วหรือเปล่าอะไรเงี้ยแต่แต่ก็พยายามทำตัวปกติ
แล้วเราไงเราก็
เหมือน
รวมกัน tag team ให้มันดูแบบ enjoy เต็มที่เพื่อให้คุ้มค่า
ก็ก็ไม่ขนาดนั้นแต่ก็ทำก็เหมือนแบบถ้ามันสนุกก็ทำต่อไปอะไรเงี้ยค่ะ
จ้างอะไรอย่างเงี้ย
แต่ถ้ามันเริ่มแบบแปลกๆแล้วก็จะเตือนกัน แบบอะอย่างไปอ่านิวยอร์กเงี้ยก็จะมีแบบคอยดูแลกันแหละว่าอ่ะพี่พี่ไม่ถนัดทางนี้ใช่ไหมเดี๋ยวช่วยอะไรเงี้ยท่า pose นู่นนี่นั่นคุยกับอะไรอย่างเงี้ยแต่เรื่องเรื่องการคุยเจรจากับเอ่อทางต่างประเทศเงี้ยพี่เล็กเขาชิลอยู่แล้วมีแต่เราที่อาจจะแบบ แปลว่าอะไร โอ้ พูดเร็วมาก โอ้ แบบอืมอ่า yes
เออ
thank you
อ่าแสดงเออ
ก็คือส่งเสริมตรงไหนบอร์ดก็ช่วยกัน
แค่นั้น ใช่ใช่แต่แต่ดีค่ะทำงานด้วยกันแบบมันสนุกอ่ะ มันเหมือนมันเหมือนได้อยู่กับเพื่อนสนิทอ่ะอืมมีอะไรก็เมา
ไม่มีทะเลาะไม่มีอะไรนะ
ไม่มีค่ะอยู่กันสองคนไม่ค่อยทะเลาะ แต่ถ้าอยู่กันหลายคนทะเลาะ
คือเราสองคนไปทะเลาะคนอื่นเงี้ยเหรอ
ทะเลาะกันเองค่ะเอาเรื่องของคนอื่นมาทะเลาะกันเอง สนุกดี
โอเคนะโอเคไหม
หมดละ
หมดละ